อันว่าแบบว่ารถไถสิมารุดเหรอวะ
แม่นคันมีชุดได้ยินพ่อน้องบอกว่าคันมีรถไถมีแต่
อ๋อ
แบบว่ามันบ่มีทางเข้าเด้คันสิว่าเขาสิดุดนี่คันมีงบแล้วมีแต่สิตัดทิ่มอันนี้กกอันนี้กกมากระทันนี่ล่ะสิเข้าทางนี้
อ๋อ
มันบ่มีทางเข้าตอนชุมอ้ายยังบ่มาเราก็มาขอเขาเราบ่ได้มาขอแต่เมียเรานั่นแบบว่าบ่มีเกลือบ่เป็นนัวบ่บ่มีข้าวกินบ่เพิ่นก็สิมาขออยู่เฮือนน้อง
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจังใดหลังจากที่ว่าพอตู้อาเลียบ่ ได้ซื้อที่ซื้อทางพี่น้องเอ้ยเนาะเอามื้อนี้ก็มา เยี่ยมมายามมาแสดงความยินดีนำเราก่อนพี่น้องเนาะถือว่าเมื่อวานนี้ก็เห็นเพิ่น เซ็นอยู่เฮือน น้องหลาน้อยเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเซ็นอยู่นี่เพราะว่าต่อไปนี่เพิ่นก็ต้อง อาศัยสถานที่นี้เด้นี่เนาะเห็นทางประตูเพิ่นว่า สิขอทางออกนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นทางเที่ยวเนาะพอได้ ย่างออกสะดวกสบายหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าเที่ยวพุ่นบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็นเพิ่นคือเพิ่นรื้อออกแล้วพี่น้องเอ้ยหรือว่าเพิ่นสิตัดออกนี่บ่หรือว่าสิไปพุ่นเนาะ คอกไก่ออกบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยย่างฮ้วนอยู่เนาะ เพิ่นสิฝังดักแดนบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเอาก่อนอื่นก็ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันมื้อนี้เนาะมาหาทาง พ่อตู้7 ปีหรือพ่อตู้เขียววองพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เห็นว่าแล้วหัวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพอดีแหละพี่น้องเอ้ยถามเราถามข่าวๆเลยโดยสบายดีตู้สบายดี โด เอาเดี๋ยวโอ้ทางน้องหลาน้อยกะ อยู่เฮือนพู มาพี่มาพี่ อ้ายบ่ได้เกิดเป็ดเกิดไก่บ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ออกนี่บ่ตู้สิออกนี่บ่
โดยห้องนี้แล้ว
ฮะ
ห้องนี้แล้ว
โอ้เพิ่นให้ออกแล้วบ่
โดย
เอาถามเจ้าของเพิ่นกว่านี่เนาะ <laughs> เอ้ย แม่นอยู่บ่เพิ่นให้ออกอยู่นี่แม่นเพิ่นให้ออกคอกไก่เพิ่นบ่
โดย
เนาะ
ออกทางนี้สิตัดทิ่มกกนี่กกมะกะทันนี่
ฮะ ตัดถิ่มบ่เอาหนีบไมค์ก่อนหนีบไมค์ก่อนเนาะถามเจ้าของที่เพิ่นก่อนได้พี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ เอา เนาะฮ้อนจ้ำตอนแลง เนาะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
โอ้ สรุปแล้วพากันออกนี่เนาะ
ออกนี่
ให้ออกแบบใดนี่สิออกแบบใดนี่นะ ฮะ สิออกแบบใดนี่นะ
มีแต่ สิตัดทิ่มอันนี้ชื่อว่าคันเขาสิพอดแล้ว ตัดทิ่มอันนี้คันเขาบ่ได้พอดนี่ก็บ่ตัด แต่ออกหัวนี่ซื่อ
โอ้แบบว่ามี ถ้ามีเงินว่าງບอันพอร์ตให้เรานี่แม่น
สิตัด
ตัดอันว่าต้นอันนี้ออก แม่นบ่
คันบ่มีงบก็ บ่ตัด
อันว่า
แบบว่าให้เราออกทางนั้นมันมีทางออกอยู่แล้วเด้
อื ม
นั่นทางออกเด้
เว้าง่ายถ้ามีงบอันว่าเอารถมาฟอร์ดดินให้เรานี่คือให้เราเข้าทางนี้เนาะ
แม่น
ถ้าว่าคือ เที่ยวแบบย่างเที่ยวธรรมดาปกติก็แม่นออก
แม่น
ไปนี่เนาะ
นี่
อืม
แม่นคันแบบว่ามีรถนะสิตัดอันนี้คันบ่มีรถสิเอาไว้เสียดายคือกัน
โดย
แต่คันมีรถน่ะตัดเพื่อเรา
อา
แบบว่ารถไทยมันบ่มีทางไปเด้ก็เลย
อื
ได้ยินพ่อน้องบอกว่าสิเอาไปทางนี้
ม โดยโดย
เพิ่นบอกเด้
อืม โดยถ้าบ่มีรถฟอร์ดก็แม่น ปะไว้นี้นี่เนาะ
แม่น
ไว้กินหมากมันหมากกะทัน
แม่นว่าหมากก็แซ่บนี่มักดกๆแซ่บหมากกะทันแม่น
เนาะ หมากใหญ่บ่
ใหญ่แล้ว
เอ
แซ่บว่ะ
อ
ไปซ้ำนี้
เป็นหมากกะทันใหญ่
เขาเจ้าลูกเรามากินตลอด
โดย
หมากกะทันหวานนะนี่เนาะ
แม่น
อ๋อ อาพอได้กินเนาะมะขามหวานจักบ่
มะขามหวานหวานแน่ส้มแน่
หวานแน่ส้มแน่
แม่น
ผสมผสานกันแน่เนาะ
โดย
มีแต่ของเจ็บท้องอยู่ในเรือนนี่พี่น้องเนาะ
<laughs> ส่วนลายมะม่วงลายมะม่วง
หมากม่วง
มะม่วงโก10ต้น
อืม
ลูกอยากกินแบบนี้แล้ว
โดย อยากปลูกแบบนี้บ่ตุ
โอ้ย
อืม
ใช้ห้อมๆนี่ก็ปลูกแบบนั้นแล้วกิน
โดย อันนี้นี่
ลูกน้อยก็กิน
เบิ่งเบิ่งเอาอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาคือลมแท้บัดนี้เนาะ
ลม
ใช้อันโตม้างนั่นม้างหยังซั่นน่ะ ม้างอันน่ะหม้องอันนั้นน่ะ
จมมางเถอะเด้อ
ฮะ
กันจมไม่มางอะเด้อ
ก็ได้มา ปะอยู่นั่นแหละ
ฮะ
ปะอยู่นั่น
ฝั งใหม่บ่ฝังลักแดนใหม่บ่
บ่เฮ้ย หน่อยเดียวนี่
นับมาได้ฉันออนมาง
มาใน
เขาให้มางซำนี่แหละตอนนั้นนับไว้นั่นแหละ แต่คันชุว่ามางคันว่ามีรถไทยแล้วสิเข้าทางนี้เด้
อ๋อ โดย
ในนางไปอันนี้ไป
แต่ว่าตอนนี้นั่นบ่ได้มีอันว่าแบบว่ารถไถสิมารุดหรอวะ
แม่นคันมีชุดได้ยินพ่อน้องบอกว่าคันมีรถไทยมีแต่
อ๋อ
แบบว่ามันบ่มีทางเข้าเด้คันชุว่าเขาสิดุดนี่คันมีงบแล้วมีแต่สิตัดทิ่มอันนี้กกอันนี้กกมากระทันนี่แหละสิเข้าทางนี้ มันบ่มีทางเข้าเด้นอกจากทางนี้
อ๋อ แม่นทางนั้นมันขึ้นบ่ได้เนาะมันสูงเนาะ
แม่น
อ๋อแต่ถ้าว่ารถฟอร์ดมาก็แม่นได้เข้านี้ตัดกกบ่ทัน
แม่น
เอาอันน่ะลวดหนามบักจับออกเนาะ
โดย
ตัด
อ๋อ
ไป
ตัดลวดนี้ออก
คันชุว่าคันซุมน้องบ่ให้เข้าทางนี้บ่ฮู้ว่ารถสิเข้าทางใด
มันขึ้นบ่ได้เนาะ
แม่นมี
ไม่ได้ ไปบ่ได้ดอกนี่แต่
โดย
มันบ่มีรถก็ บ่ได้ตัดแล้วนี่ไปทางนี้แล้ว
อืม
คันว่าคันบ่มีรถเจอบ่ตัดอันนี้ คันมีรถตัดทิ่มอันนี้แปลว่าทางนี้เด้สิเข้า
เพราะว่าทางเที่ยวคนน่ะมันไปทางไหนก็ได้เนาะ
แม่น
แต่ทางเที่ยวรถมันไปยากไปทางใดก็บ่ได้ ยากสุดนี่คือทางรถเลยเดี๋ยวนี้
สบายแล้วมีหมู่ข้างบ้าน
สบายบ่
สบายสบายกินข้าวแล้วเอิ้น
อา อา <laughs> โดยดีใจบ่ตุ
ดีใจแล้ว
ได้มาอยู่หม่องเก่า
โดย
หม่องเก่าเลยเนาะเพราะว่าแต่ก่อนเราอยู่นี่แม่นบ่
แม่นสบายอันนี้ก็สบายแล้วเบิ่งรถก็ติดอันนี้เด้เฮือนลาวนี่เด้
อ๋อ
รถใหญ่ไปสุว่าทางไปก็ยังเห็นสุบัดตั้งเฮือนบนนี้เด้
อ๋อ
มันก็ซ้ำเฮือนน้องนั่นแหละนี่
โดย
บ่แตกต่างจากกัน
โดยโดย บัดนี้สิย้ายมามื้อใดบัดนี้น่ะ พ่อตุ
ยังบ่ทันย้าย
ยังบ่ทันย้าย
ทันย้ายบ่
แม่นแบบว่าสิเนี่ยบ่ว่าสิตั้งเฮือนจังใดคันรถบ่ไปพอดนี่คือตั้งบ่ได้แบบว่าเขาปลูกมันแล้วเด้
บ่ยันว่าย้ายอันกระตูบละมาหั่นน่ะ
อ๋อยังเยอะย้ายอยู่หรอ
นี่ว่า
ยัง
ยังเนาะบ่ยังบ่ฮู้มื้อใด อ๋อมีแต่อันว่า ถ้าว่า อันนั้นมื้อใดก็แม่นจังย้ายเนาะ
อืม
บ่มีกำหนดนะตัวย้ายเนาะ
โดย
หรือว่าบางเทื่อก็ มันเท่า กลพุ่นบ่เท่ามันใหญ่พุ่นบ่ โดย
บ่ฟ้าวดอก
อันนี้ พวกนี้เรื่อยเลย
สว่าคันเขาเจ้าสิเฮ็ดเฮือนนี่ก็มีแต่ลกออกลกออกหมดมันตัดมันต้นอันนี้
ดันให้มันเพียงตัวนั้นเนาะ
แม่น มันบ่เพียงเนาะแบบว่าเขาพอดแล้วเด้
สรุปแล้วจักเม็ดฮอดจักเม็ดน่ะ
สรุปแล้ว
ความยาวความกว้างนี่
จักเท่าใดแล้วบ่เสียงแทกมื้อนั้นน่ะ
เฮา
แม่นว่า20เมตร70บ่น้องก็ลืมแล้วโลกแล้วภาคนั้นคือว่า20เมตร70บ่ภาคนี้คือว่า15เมตรจักใดน้องก็ลืมแล้วแต่มื้อวานนี้แล้ว
ฮะ บ่
บ่จื้อแล้ว
เออ
มันก็
ซ้ำมันว่าประตูฝังไว้มื้อนั้นบ่นี่น่ะ
โดย
แม่น
อ๋อแต่ว่าเพิ่นใช้เม็ดอีหยังแท้จับเจือติ
แม่นเพิ่นใช้แมทแทกก่อนจังจ่ายเงินเด้เขาหลายคนอยู่ไปแทกมื้อนั้นน่ะ
หน่อยมื้อวานนี่ติเพิ่นซื้อ
มื้อวานนี่
เมื่อวานนี่เนาะ
ตอนประมาณ10โมง
10 โมงเพราะว่าเพิ่นนัด มื้อนั้นมันคลาดเคลื่อนเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น
คลาดเคลื่อนคือในบ้านเพิ่นบ่อยู่บ่พร้อมกันบ่หรือว่า
แม่น
เมื่อวานนี้อยู่พร้อมกันเบิดเนาะ ก็ได้อยู่ในรางวัลเนาะ
โดย
เสียค่าทำนงธรรมเนียม
แม่น
ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ก็ค่าธรรมเนียม
ล้านห้า
ล้านโอ้ล้านห้า
จ่ายเขาเจ้าของดินน่ะ15 ล้าน ค่าธรรมเนียมล้านห้า
ค่าธรรมเนียมนี่ ทางเราเสียเอง ทางผู้ซื้อบ่เสียนะ
ทางผู้ซื้อเสีย
อ๋อ
มีแต่ผู้ขายนะมีแต่จ่ายเพิ่นเท่าไหร่ก็15 ล้านแล้วก็จบแม่นเต็มเลย
เต็มเลย คือแบบว่าผู้ซื้อนี่มันเสียอย่างเดียว
แม่น
อ๋อเท่ากับรวมเบิดน่ะเท่ากับ16ล้าน 5แสน
16 แม่น
เนาะอ๋อเพอเราเสียทั้ง ค่าธรรมเนียมนำเด้มัน บ่ได้อันว่าคนครึ่งเนาะ
แม่นบ่ได้ครึ่งมีแต่ผู้ซื้อเสียผู้เดียว
อ๋อ อืมๆผู้อันตุ้ยๆบ่เจ้าของที่อะ
แม่นลูกลาวระแวงให้ลูกเราแล้ว
ฮะ
ลูกผู้ตุ้ยๆนั่นอีกลูกชายเราเด้แบบว่า เราเป็นเจ้าของที่ดินนี่แบบว่าเราแบ่งให้ลูกเราเด้
อ๋อ
ให้ลูกเป็นเจ้าของแล้ว เรามอบให้ลูก
ผู้ ผู้ตุ้ยๆน่ะเป็นพ่อ
แม่น่ะ
แล้วบัดนี้อันขายนี่เป็นลูกเราอีกเทื่อหนึ่ง
แม่นผู้โตตุ้ยๆเป็นพ่อนั่นเป็นอ้ายของ
อ๋อ โอ้เป็นอ้ายเจ้า
โดย
โอ้
โทษก็โทษ <laughs> เกือบจะเอาเสียบชับแล้ว
<laughs> นะเอาเนาะถือว่าได้มีที่มีทางเป็นของตัวเองแล้วเนาะบัดนี้
โดย
แปะจะโกหนึ่งตีนจึงจึงโก
สิบ่ได้เคลื่อนย้ายไปไสแล้วบัดนี้เราอะเนาะแต่ก่อนก็ มีแต่เคลื่อนย้าย
โอ้ ง่ายคู่มือคู่มือง่ายนี่ครับ
อุกใจบ่ตู้ย้ายเรื่อยนี่
ตกใจแล้ว
อันนี้ดีใจแล้ว
ครับ
<laughs> ดีใจแล้วนี่
เนาะ ไม่ว่า
ไป
รุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้อยู่นี่แล้วบ่ใหญ่
โดย อยู่นี่ได้
อันนี้รถย้ายไปหม้องใดก็บ่มีหม้องที่ว่าเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ
โดย
แม่
มีแต่ย้ายไปตลอดเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
ย้ายไปอย่างเดียวเลยเนาะ อันนี้ใครแน่แล้ว
โดย
ถ้าว่า
ใจนะอยู่แล้ว
เฮาบ่อยู่ก็ลูกเต้าอยู่เนาะ
ได้กว่านี้แล้ว โดย
โอ้ลมแท้
ลมแท้ลมว่า
เนาะตอนเว้นเหมือนว่า
แดดแท้แดดว่า
แดดแบบบ่มีลมเลย
ขอให้ตกซะ
แต่ว่าอันเพิ่นแจ้งมานำ อันโทรศัพท์นี่มีฝนอยู่แล้วทางอื่นแต่ว่าทางนี้บ่มีเนาะ คือฝนสิตกแต่บ่ตกพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาถือว่าซื้อสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ มีแต่ ถ้าว่ามีงบประมาณฟอร์ดดันให้ ก็ รถเขานี่ตัดต้นอันนี้ทิ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
พอได้ให้รถเขาเนาะ
แม่นผู้ดีเนาะตัดกกหนึ่งเลยเนาะ
ดีแล้ว
โดยพอดีแล้วรถมันก็บ่ได้ใหญ่ตัดเองมันเข้านี้เนาะ แต่นั่นต้นบักลำไยเนาะแม่นบ่
แม่ แม่นลำไย
ลำไยเป็นหมากเลยบ่
ลำไย ยัง
เด้เป็นดอกเลย
หากปีนี้แหละเป็นดอก
เป็นดอกครับแต่ว่าบ่ได้กินดอกปีนี้นะ
บ่ได้กิน
มันยังบ่จับ
มะม่วงนี่หลายแท้หลายว่า
เนาะ
กว่า10ต้นนี่กว่า
หลายเลยพี่น้องไอ้ม่วงเพิ่นน่ะ
หลาย
เนาะโอ้แล้วแล้วบ่เฮือนครัวน่ะ
แล้วมือเดียวแล้วภายในมือเดียวแล้วมื้อวานนี่
เออ
เฮ็ดกับมื้อวานแล้วมื้อวาน
น้อย เห็นวานนี้แล้วเมื่อวานนี้เลย
แม่นแล้วมื้อวาน
เนาะ
ก็ไม่ได้เห็นไปยากก็ดังไผ่
หลายคนก็โอ้ให้อันนาน้องหลาน้อยอันนา ตัดกอกน้องแน่เพิ่นว่าเนาะมันสูงเพิ่นว่าเพิ่นม้างเฮือนครัว
อันนี้ผู้ดีแล้วอันนี้ผู้ดีแล้ว
เพิ่น ม้างเฮือนครัวใหม่พี่น้องมันก็เลย สูงส่ำกกหมากกะทันนี่แหละเนาะ
อันนั้นสังกะสีนั่นก็ใส่ซื่อๆนะของครัวมันบ่มีสังกะสีเด้คันยามพ่นมันก็เปียกเบิดนะสังกะสีเก่าเด้เพิ่นครัวมันบ่มีสังกะสี
โดย มันบ่มีเนาะก็เอาส่ำที่เฮามีเนาะ
แม่น
จังได๋พี่น้องเอ้ย
แต่ก็ยังใครได้เฮ็ด
อันนี้เครือหยังจ๊ะนี่เดี๋ยวเบิ่งดูนี่ มันกินได้บ่เครือนี่
กินได้
ฮะ
กินได้
คือเครือหยังนี่น่ะ
โอ้ จักเครืออิหยังเลย ภาษาบ้านน้องเขาเอิ้นกระสู้แต่ภาษาลาวน้องบ่ฮู้
กระชู้
กระสู้มันใหญ่เด้นี่กินกับส้มก็แซ่บแต่น้องบ่เคยกินเห็นพ่อแม่น้องเขากิน
ให้หมากมันน่ะ มันเป็น
มากมันใหญ่ ก็ว่าซ้ำคานี่ใหญ่เลยก็แบบมันใหญ่กว่านั่นอีก
มันเป็นประเภทหมากหยังเด้นี่เนาะ
ซ้ำนี่คันใหญ่
โอ้ นี่เด้อันนี้หมากมันเริ่มเป็นดอกบ่
แม่น
นี่มันเริ่มเป็นดอกอันนี้เนาะ
แม่น
แต่ว่าใบมันก็กินได้บ่
บ่เขาบ่ได้กินเนาะ
บ่กินได้
แต่ว่ากินได้แต่หมาก
เออกินแต่หมากนี่
แต่บ่ฮู้ว่าหมากหยัง
มันเป็นหมากมันดก
อันนี้นะ
แม่นดกแท้ดกว่า
อันนั้นก็คือหมากเขียบนั่นเนาะกินได้เด้เนาะ
กินได้
อ๋อมันสุกกันนะฮะ
สุกแล้วยังแดงแล้ว
อันนั้นบ่จะเอิ้นหมากชมนะ ฮะ จะเอิ้นหมากชมบ่นี่นะ
นี่หมากชม
หมากชมบ่นี่นะ
แม่นหมากส้ม
<laughs> เราเอิ้นหมากชมนะ
แม่นมันไม่ได้ส้ม
เราว่าอยากปลูกนี่แหละหมากชมเราว่ามันเป็นหมากชมนี่
แม่นหมากส้มในนั้น
มันเป็นหมากเขียบได้นี่นะนี่เนาะ หมากเขียบหมากเขียบอันระเบิดเนาะ
แม่น
เป็นหมากเขียบใหญ่ เอาซะเนาะพี่น้องเอ้ยก็ได้มา ถามข่าวยินดีนำตู้เพิ่นเนาะดีมุกดีใจมันเด้อ เนาะสิบ่ได้ให้อีกเลยติบาดนี้
โดย ให้แล้ว
<laughs>
สบาย
เลยเนาะเอาบ่ได้น้ำตาจนซึมเนาะก็ได้
ได้กระแจ
บ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากเลย
เลยเนาะเอาสิบ่ได้
ปลอดภัย ได้เด็กนี่
คือได้ไหมเปล่า
โดย เอาดีมุกดีใจนำเนาะตู้เนาะ
โดย
ดีใจแล้วบ่คิดบ่ฝันกันว่าเราสิได้ดินเป็นของตัวเองเพราะว่าเราย้ายมาหลายบ่อนแล้ว
อ๋อ โดย ก็บ่คิดเนาะตู้เนาะ ก็ อาศัยอยู่หันอยู่นำดินเพิ่นเนาะ
นั่นแล้วก็ดินเขาหมด
โอ้ยลมมัน
พายุ
พายุเข้าแล้ว
พายุเข้าแล้วนี่ป๊าด โอ้ โพดโพ
พายุเข้าแล้ว
โพดโพพายุบาดที่นี่ เนาะ อันนี้บ่ห้องน้ำเจ้าว่ามันต่ำนะ
อันนี้แหละ
ต่ำแบบใดนี่นะเฮ้ย เบิ่งดู เพิ่นซักเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มันต่ำนี่
อันนี้บ่ เฮาก็อัดซะอีกบ่ได้บ่
ได้แต่ว่าอยากสร้างห้องน้ำใหม่เด้ขุดไว้สบายปีหน้าแล้วได้เงินแล้วเฮ็ดเลยแบบว่าบ่มีเวียกเฮ็ดก็ขุดห้องน้ำขุดไว้
เฮาตั้งใจสิเอาเงินกลมันอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ปีหน้าพี่น้องเอ้ย แล้วเฮือนครัวเพิ่นก็เนาะ มาใช่เรามาตักน้ำบ่
หดผัก
หดผักโอ้ แบบชีวิตแบบพอเพียงเนาะ เอาปลูกมะม่วงเพิ่นอ๋อ น้ำดอกไม้เด้อนี่เนาะ
แม่น
สุกเลยเด้อนี่ เอ้ยยังเว้ย
บัดมันใหญ่มาแล้ว จักได้มันตก
โดย อันนี้กบม่วงหิมพานต์นี่เนาะ
แม่น
กินได้ได้นี่นะ
แม่นยามบัดมันเป็นนี่ดกดกแท้ดกว่า
ได้เอามันกินอยู่ติ
เอา
เอาหมักม่วงหิมพานต์พี่น้องเอ้ยโอ้นี่เด้เฮือนครัวเรา โอ้นี่เพิ่น
แล้วภายในมือเดียว
โอ้แล้วมื้อเดียวจะก้นเฮ็ดนี่น่ะ
มีแต่พ่อน้องผู้เดียว
บ่ว่าเราเฮ็ดผู้เดียว
เลยผู้เดียว
โอ้ เฮ็ดผู้เดียวเลยนี่น่ะ
แต่เสียดายแต่แบบว่าสังกะสีนี่คันยามพ้นนี่หมด
<laughs>
มันหัวหมดเด้
มันเป็นจักสีเก่าเด้เนาะ
แม่นสังกะสีเก่าบ่มีสังกะสีก็เลยเอาสังกะสีเก่ามาเฮ็ด
โดยเราเฮ็ดผู้เดียวเลยเนาะ
แม่น
พอได้ จูฟืนจูไฟเนาะ นี่เด้ตะกี้ก๊อกน้ำให้ก๊อกน้ำอยู่เนี่ยมันก็พอดีบัดนี้เนาะ
พอดี
เพราะว่าเรา <laughs> ให้ได้มันสูงเนาะ
พอดี
อันนี้อิหยังนี่เครื่องปั่นไฟบ่
<laughs> เครื่องปั่นไฟ
ฮะ
สำบายปั่นแบบว่า คันดังไฟอยู่ลุ่มนั้นสำบาย
เป่า
เป่า
โอ้คักกะดีเครื่องเป่าไฟเพิ่นเนาะ ชื่อใช้นี่น่ะ
บู้กันจักพอน้องเอามาแต่ไส
ลมมันก็แฮงอยู่บ่นี่น่ะ
แฮงอยู่ พอได้เป่า
จูไฟนี่คักเลยติดไว้คือหยังเนาะ
แม่น
คักๆๆพี่น้องเอ้ย บ่ติดบ่ ดังไฟบ่ติดบ่
บ่ไฟแฮงเกินไป
<laughs> ฮะมันหยังอันน่ะ มะม่วงบ่
มะเขือ
มะเขือป่นมะเขือ
อือฮึ
นี่ป่นบักมี่นี่ นี่
เสียดายนะเอาไว้กินสุกอันนี้
ป่นบักมี่นี่เนาะ แซ่บได้ป่นบักมี่ใส่ปลานี่โอ้ยสุดยอดเลยนะนี่
เสียดายเสียดายเสียดายต้องเอาไว้กินสุก
โดย นี่ได้คอกเป็ดคอกไก่เนาะ
ง่ายแล้ว
โอ้
ฝนมันสิตก
เป็น ชีวิตพอเพียงเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ พอได้อยู่ได้กินเนาะ
โอ้ย โอ้ยลมมานี่
โดย ก็ถือว่า บ่ได้ขัดเขินแฮงปานใดเนาะ
อู้ดกอันนี้มักม่วงกก
เนาะ
ดกแท้ดกว่า
หลายดีแสดงว่าได้กินสุกทุกปีได้เนาะ
แม่นได้กินโอ้ยพี่น้องมาเอาหลายคนเป็นกระเป๋าเพิ่นมาเอา แบบว่าเพิ่นบ่มีมะม่วงเด้
มีม่วง
แม่นชุมน้องเลือกกินแบบว่าให้เพิ่นแน่
โดย เรื่องมะม่วงนี่เดี๋ยวกินเนาะ
แม่น
แต่ข้าวน้ำจำปาได้ซื้อกิน
แม่นซื้อกินมะม่วงบ่ซื้อ
<laughs> เนาะนี่เป็นเรือนหลังเก่าเนาะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นว่า ปะไว้บ่ได้มีไผนอนเลย
บ่มีไปนอนเลย
แล้วก็เว้าง่ายก็เป็นเรือนครัวต่อออกไปหั้นเลยเนาะ บางเทื่อก็อาจจะเป็นเรือนหออนาคตพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ลูกเต้าทางนี้เพิ่นเอาได้ลูกได้ผัวนี่เพิ่นสิ
บ่แล้ว
นี่ ฮะ
น้องบ่ได้อยู่เฮือนสองหลังนี่
อา
แต่ว่าน้องเอาผัวมีแต่ไปอยู่เฮือนผัวบ่ได้อยู่เฮือนนี่มันบ่แม่นเฮือนน้อง
เออ บ่อยู่เลยบ่
บ่คันซุนว่าเขาเฮ็ดเฮือนหลังใหม่นั่นได้อยู่
อ๋อ เป็น
อันนี้น่ะเป็นแบบว่าของน้องชายน้องหมด
อืม อืมๆๆ
คันเอาผัวมีแต่สิย้ายไปอยู่เฮือนผัว
อืมๆ ถ้าไปเรือนผัวยังบ่มีกว่าเก่าเลยซะ
บ่มีกูเก่าก็แล้วละ
ก็ไปคือเก่าบ่
คือเก่า
เฮาว่ามันขึ้นอยู่กับเราแม่นบ่ว่าอยากไปบ่อยากไป
บ่แล้วเอาไปอยู่เฮือนผัวแล้ว
อืม
คันสมมุติว่ามันมีอีกเฮือนอีกแล้วมีแต่สมมุติว่าเรามีเงินเด็กก็เลยมาเฮ็ดเฮือนอยู่นี่ก็ได้ กันว่า
อืม อืมๆโดยแต่ว่าต้องเฮ็ดใหม่
แม่ต้องเฮ็ดใหม่
อืม
อันนี้มันเป็นของน้องชายหมด
โดยโอ้เพิ่นเว้าไว้แล้วบ่หรือว่าแนวใด
เอาเราเทิงมันเป็นแบบนั้นหมดเราเทิง
เออ
ผู้หญิงไปอยู่เฮือนเขาผู้ชายอยู่เฮือนเอง
โดย
คือน้องนี่ต้อง
ถ้าสมมุติคือเรือน
น้องน้ำ
อ่า
คันสมมุติว่าคือเฮือนน้องน้ำนั่นน้องได้อยู่เฮือน
ฮะ
คันแบบว่าเฮ็ดเฮือนน้องน้ำแบบว่าเฮ็ดแล้วนั่นน้องต้องได้อยู่เฮือนแบบว่าเอาผัวแล้วเอาผัวมาอยู่พี่ได้
ได้บ่
ได้
อ๋อเพราะว่ามันบ่แม่นเรือนพ่อเรือนแม่เนาะ
แม่น
อา
คือแบบว่าเฮือนน้องน้ำสุดว่าแบบว่าเขาเฮ็ดให้แล้วได้เฮือนแล้วต้องได้อยู่เฮือนเองตัวเอาผัวก็อยู่เฮือนเอง
อืมถือว่าได้เนาะตัวนี้เนาะ
ได้
อาๆๆๆคำว่าคืออันว่าอัน บ่มีนี่แม่นได้ไปอยู่เรือนผัว
แม่นต้องไปอยู่เฮือนผัว
เออ เออๆแปลกเนาะ
แม่นก็เฮ็ดอ้ายก็เห็นอยู่คลิปหลายคลิป
เออ
เขาหากเขาเฮ็ดกระตูบน้อยๆหลายคนเฮ็ดกระตูบมีแต่กระตูบน้อยๆ
แม่น อืม แม่นมีแต่กะลงไปกระตูบเนาะส่วนหลายเอา
แม่นแบบว่าทุกข์ยากเด้
เอาแพบัด
คั นได้ผัวรวยก็บุญได้ผัวทุกข์ก็แล้วแล้ว
อ๋อ อาๆๆโดย
ต้องได้เฮ็ดกระตูบน้อย
อาๆมันเป็นจั่งใดคำอยู่นำนี่มันเป็นจั่งใดน่ะคือเราบ่เฮ็ดกระตูบนี่อะ
มันอยู่ กันบ่รอด
บ่รอดนี่คือมันบ่ถูกกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าซี้บ่
บ่แบบ ว่าถือกับน้องชายบัดอยู่โดนมามีลูกหลายคนแบบว่าทางน้องก็ได้ลูกทางน้องก็ได้ลูกแบบว่ามันยากบัดนั้นน่ะต้องผิดกัน
อื มเถียงกันบัดนี้
แม่น
เออสาเหตุที่ว่าเราต้องแยกนี่เนาะ
จักหน่อย แม่นจักหน่อยก็สิ ทุกข์ใจกันผิดกันย้อนจะได้มูลพ่อแม่อีกแนวนี้แนวนั้น
อืม พอเข้าใจแล้วเนาะบ่ได้ว่าผิดผีผิดหยัง
โดยบ่ได้ผิด
เอออาๆ ก็ส่วนหลายก็มีแต่ว่า ได้ผัวแล้วก็แม่นมาอยู่เรือนย่าเนาะเมือเรือนย่าเรือนอยู่เมื่อถึงแม้ว่ามาอยู่เรือนย่าอยู่แต่ก็
โดย
ปลุกกระตูบอยู่คือกัน
แม่นคันสิว่าอยู่เฮือนยากคือน้องชายน้องนี่ได้ลูกผู้เดียวนี่ก็สิว่าเฮือนได้ส่ำนี้ก็บุญแล้วคันสิว่ามันมีน้องชาย
เนาะ
2-3 คนเฮาก็ต้องย้ายอีกย้ายบ่อนอยู่อีก
อืม อื
แต่ว่าสมมุติว่าเพิ่นเอาเมียเด้เอาเมียแบบว่าแล้วเฮาต้องลงเฮาผู้เอาก่อนนะ
เออ อาๆๆแม่นเนาะก็เห็นหลายหลังอยู่เนาะ ไปอยู่ไสก็เห็นมีแต่แบบนี้แหละเนาะส่วนหลายปุกกระตุบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ก็ญ้อน กันเนาะ อืม ไปซะเนาะลมซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พอดีเข้าถามอันทางตู้อาเลียเพิ่นก็เลย ย่างเบิ่งเรือนครัวเพิ่นเลยเมื่อกี้เฮ็ดมื้อเดียวแล้วเนาะ
แม่นเฮ็ดมื้อเดียว
โอ้เก่งอีหลีเราเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้อเดียวแล้วภายในมื้อเดียวเฮือนครัว
อ๋อ อาๆๆภายในมื้อเดียวเนาะ ตู้อาเลียก็เราสิขอออกกว่านี้แต่ว่าบ่มี รถมาไถก็แม่นบ่ได้อันน่ะเปิดเนาะหม้องนี้เนาะ
แม่น
คือความหมายถ้าว่า มีรถเนาะก็แม่น
ก็สิให้เพิ่นเข้า
เป็นเขาเพราะว่ามันเข้าทางอื่นบ่ได้เนาะ
แม่น
เข้าได้แต่ทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ต้นลาวเราบ่มีทางเข้า
อืมชีวิตเราก็น่าสงสารเด้เนาะ
แม่นน่าสงสาร
อืม
ตอนชุมอ้ายยังบ่มาลาวก็มาขอเขา ลาวบ่ได้มาขอแต่เมียลาวนั่นแบบว่าบ่มีเกลือบ่แป้งนัวบ่บ่มีข้าวกินบ่เพิ่นก็สิมาขออยู่เฮือนน้อง
อืม ส่วนหลายเราไปขอทางใดซะ
เรา หารับจ้างแน่ไปขอแบบว่าเฮือนพี่น้องแถวเถิกนะ บางคนก็ให้ 2 3อิหยังก็ เขาใส่เปาเครื่องเปาบางคนผู้มีเด้บางคนบ่มีเขาก็ให้ซ้ำกินมื้อเดียวเด้
อื ม อาๆๆส่ำกินมื้อเดียวก็คือมาเทื่อเดียว
แม่น
อ๋อ อาๆแล้วก็
แต่สมัยนี้เพิ่นบ่อดบ่อยากดอกเพราะว่าคันดุนั่นเด้รับจ้างเขาเด้มันก็ได้
ก็พอได้กินเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าบ่ได้ขอเนาะ
แม่น
พอได้ซื้อ
อืม
เพราะว่ารับจ้างก็พอได้อยู่เนาะ
อืม
กนมันถอนมันนี่เนาะ
แม่น
ก็พอได้อยู่ก็ไคกว่า เราสิไปขอแบบเปล่าๆเนาะ
แม่น
อ๋อๆๆๆ ไปซะไปปะแล้วเด้อ
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ย เนาะ มีแต่พุ่นแหละเบิ่งเนาะถ้ามีงบเราได้ไถก็ได้เปิดทางพี่น้องเอ้ยเนาะดีมุกดีใจนำเราทางประตูอาเรีย
แม่น ตัวอาเรียก
อาเรียง
อาเรียก
อาเรียก
<laughs>
เอาอาเรียกอาเรียก
อาเรียกตะเลียน
โดย เอิ้นบ่ถูก
เอิ้นบ่ถูก
ว่าบุญก็ได้เนาะ
ชุมอ้ายเอิ้นแบบว่ามันยากหน่อยหนึ่ง
มัน ยากเนาะเอิ้นภาษาทางลาวเทิงนี่เนาะ
แม่น แม่น ชื่อก็ยาก
เป็นหยังคือตั้งแต่ชื่อแบบนี้แท้บ่ส่วนหลายบ่
จักแล้วน้องก็บ่ฮู้นำเขา
เออ เนาะส่วนหลายมีแต่ตั้งชื่อออกแบบนี้เนาะ
แม่น
คืออาปอดอาแปดอันน่ะแบบคล้ายๆแบบโอ้ยจักจั่งใดพี่น้อง <laughs> เนาะไปซะไปป้าแล้วเด้อ
<laughs> โดย
อยู่ดีมีแฮงเนาะสบายดีสบายดีน้องละน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละเฮือนซ่านเราก็อยากทาอยู่สีเนาะ
โดย สบายดี
FC เพิ่นก็โอ้ยเนาะทาสีน้องเพิ่นแน่โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักสิเอาเงินมาใช้ <laughs> ไปซะพบเจอกันใหม่ขอบคุณแฟนพี่น้อง FC เด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมพี่น้องเนาะ ถามข่าวยินดีนำเรามื้อนี้เนาะเปิดทางนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปสบายดี